น่ากินมากเลยทุกคน อร่อย อืม
ก๋วยจั๊บเส้นปลา
มันยังไง มันเปิดประสบการณ์เหรอ อืมพี่หิวแหละน้องรู้สึกได้
เช้านี้ที่อุบลราชธานีนะคะ ทุกคนจะบอกว่าการเดินทางของเราก็คือเมย์มานอนตั้งแต่เมื่อคืนนะคะก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะพาทุกคนไปเที่ยวอุบลราชธานีค่ะหนึ่งวันจุกๆเลยนะจะได้
ดูกันว่าหนึ่งวันที่อุบลเนี่ยเที่ยวกินเที่ยวที่ไหนได้บ้างนะคะ
ก่อนอื่นขอเตรียมตัวก่อนนะคะทุกคนเพราะว่าเราเปิดมาที่หน้าสดขนาดนี้แล้วเนี่ยเราจะมา get ready กันแบบเบาๆกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กนะมาฮะเริ่มเลยก่อนอื่นขอมาสหน้าเลยนะคะขอเบิกอุปกรณ์ของเรานะคะวันนี้พกมาสมาด้วยจริงๆพกมาเยอะมากอันนี้นะคะเป็น Lulu Mask นะคะเขามีสามสูตรนะทุกคนอันนี้นะคะเป็นสูตรทับทิมอันนี้ช่วยให้สดชื่นกระจ่างใสใช่ไหม blackcurrant เนี่ยช่วยให้ผิวชุ่มชื้นอิ่มน้ำแล้วก็มีพีชอันนี้นะคะก็จะช่วยฟื้นฟูผิวให้ผิวดูเด็กอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งดิฉันขอเลือกทับทิมแล้วกันให้แบบว่าผิวชุ่มชื้นกระจ่างใสแล้วที่พักที่เบลพักจริงๆดีมากอยากพาทุกคนทัวร์เดี๋ยวตอนเย็นพาทัวร์นะเพราะว่าเช้านี้เดี๋ยวต้องรีบแต่งตัวก็รีบออกไปข้างนอกนะทุกคนจะบอกว่าที่พักอ่ะคือเป็นเหมือนแบบบ้านไม้เรามีความ renovate ไงเขามีความแบบเอามาปรับปรุงแล้วก็ทำเป็นโรงแรมเพิ่งเปิดใหม่ทุกคนยังมาไม่เสร็จนะมันต้องแกะออกแกะแผ่นพลาสติกออกอ่ะมันจะเป็นแผ่นมาร์กบางๆ คูบนี้อุ้ยแล้วก็ทุกคนจะบอกว่าอันเนี้ยเขามีความแบบออร์แกนิกมากเพราะเขาสกัดมาจากผลไม้เลยนะคะแล้วก็มีความอ่อนโยนมากใช้ได้ทุกวันจะจะเมาส์ว่าแบบเมย์อ่ะเคยแบบบ้าคลั่งการมาสหน้ามากทุกคนเคยทันไหมอ่ะทันดิมันเพิ่งผ่านมาเมื่อไม่นานมานี้นะที่เขาบอกว่ามีคนที่เขาแบบมาสหน้าติดกันทุกวัน
แล้วผิวดีขึ้นมากๆ
แล้วตอนนั้นดิฉันก็ทำตามดีงงดีจนงงคือดีมากคือเหมือนผิวมันแข็งแรงขึ้นหน้าดีขึ้นมากๆดิฉัน inner เลยถ้าพูดถึงอุบลคิดถึงอะไร
ทั้งชีวิตผูกพันมากคือ
ก๋วยจั๊บอุบลกินมาตั้งแต่เด็กวันนี้จะไปลุยกินแบบว่าก๋วยจั๊บอุบลแน่นๆจุกๆ
A few moments later.
มาทุกคนเวลาล่วงเลยผ่านไปแกะแผ่นมาร์กออกบางจริง อยากให้รู้ว่าแบบแผ่นมาร์กแนบสนิทปุ๊บ เขาซึมไวอยู่นะทุกคน
เนี่ยอยากให้ดูว่าแบบมันจะมีผิวมันจะมีความสดชื่นมากแล้วมันก็จะดู
อิ่มฟูใสๆ ประมาณนี้นะคะ ไปเที่ยวกันจ้าลุยครับ let's go ไม่เนี่ยไม่ไปสักที
You're down out in the cold, faith Restless and dark, your story's untold. Come take my hand and walk there with
เราลงมาคาเฟ่นะคะของที่พักนะเมย์พักที่เวลาวารินเออเขามีคาเฟ่ด้านล่างด้วยนะคะแล้วก็เปิดแหละตอนเช้าก็เลยเดี๋ยวมานั่งกินกาแฟนิดหน่อยก่อนนะคะก่อนไปเล่นลุยตลอดทั้งวันจ้าสดชื่นมากครับบรรยากาศแปลกๆปะ
Find a place where we can be free.
ทริปนี้นะคะเราพกกล้องฟิล์มมาด้วยก็เดี๋ยวกำลังปฏิบัติการเปลี่ยนฟิล์มอุ้ยเนี้ยฟิล์มน่ารักมากทุกคนทุกคนอันนี้เป็นฟิล์มนิโนโคฟิล์มสี่ร้อย ไอ เอส โอ สี่ร้อยนะครับกล่องคิวมากอ่าสดชื่นเดี๋ยวเช้านี้เราจะไปที่ไหนกันครับ
เดี๋ยวน้องพาไปทานอาหารเช้า
เฮ้ยที่ไหน
ที่อุบลโอชาแต่
เหมือนเขาบอกว่านักท่องเที่ยวอ่ะไม่ค่อยมากินกันจะเป็นคนแบบท้องถิ่นมากินกัน
แต่ชื่อเขาดูแบบเป็นแหล่งท่องเที่ยวเออชื่อดูแมสมากอุบลโอชา
ดูแมสเหรอ เดี๋ยวไปดูกันสรุปนักท่องเที่ยวนั่งเต็ม
งง
ยกนิ้ว
การเดินทางของเราในวันนี้เรือรถตู้จ้าไปครับถึงแล้วจ้าอุบลโอชานะครับนี่บรรยากาศหน้าร้านเดี๋ยวมาแล้วครับนี่คือก๋วยจั๊บอุบลทุกคนชันบึ้มมากแล้วก็มีนี่นะคะชาร้อนแล้วก็มีไข่ลวกครับอันนี้เป็นขนมปังเวียดนามนะคะแล้วก็ไข่กระทะครบสูตรอาหารเช้าเดี๋ยวเรามาเริ่มชิมที่ไข่ลวกก่อนไหมเหยาะซอสนะคะ
ที่จริงต้องโรยพริกไทยเยอะๆเลย มันจะไม่คาวใช่
โอเคทุกคนอ่ะพริกไทยเยอะๆนะคะอืมอืมเค็มเฮ้ยน่ากินมากทุกคนอืมอร่อยทุกคนมาหาเปิดประเดิมอุบลราชธานีด้วยก๋วยจั๊บอุบลชามใหญ่สุดๆไปเลยจ้า
จริงใหญ่มาก
ก๋วยจั๊บใช่ปะ
หน้าพี่อะ
ทุกคนอยากให้เห็นว่าอันนี้มีหมูเด้งนะคะกระดูกหมูอืมอืมทุกคนเส้นไม่เหมือนก๋วยจั๊บอุบลปกติที่เมย์กินอ่ะ
เป็นแบบเคี้ยวง่าย มันเป็นแบบไม่มีน้ำเหนียวๆเยอะๆอะอธิบายงงอีกแล้ว
ดิฉันไม่เห็นภาพ
ดิฉันดิฉันกินก๋วยจั๊บมาตั้งแต่คลานออกมาจากท้องแม่คือแม่ไม่ได้ป้อนนมแม่ป้อนก๋วยจั๊บ
เอ้าขอ
ก่อนหน้าคลิปนี้ก็บอกเป็นกินส้มตำมาตั้งแต่
ดิฉันขอมีคำถามประลองปัญญาคุณก๋วยจั๊บมีจุดเริ่มต้นมาจากอะไร
เรื่องราวเนี่ยคือเรียกว่าก๋วยจั๊บยวนนะทุกคนเป็นก๋วยจั๊บเวียดนามนั่นเองนะคะทุกคนก็คือเขาบอกว่าเหมือนแบบคนเวียดนามอ่ะอพยพย้ายถิ่นฐานมาแถบภาคอีสานเยอะที่อุบลก็มีเยอะเพราะงั้นเนี่ยเขาก็เอาแบบนี้แหละอาหารแบบก๋วยจั๊บยวนอ่ะเข้ามาในในแถบภาคพื้นอีสานทุกคนอันนี้ไข่กระทะฮะ
ปกติปะ
ปกติ
โอเค
ปกติแม่ถูกแล้ว
โอเค โอเค
มาต่อกันที่ก๋วยจั๊บอีกที่หนึ่งนะคะที่นี่คือก๋วยจั๊บมิชชั่นอ่ะทุกคนเขาตั้งอยู่ที่สามแยกมิชชั่น
ทุกคนจะบอกว่านี่ก็เป็นก๋วยจั๊บเก่าแก่โบราณเหมือนกันนะคะเขาบอกว่าเป็นแบบสูตรเส้นนิ่ม
อืมอร่อยนัวทุกคนที่งงถัดมาก็คือที่นี่เขากินก๋วยจั๊บกับปลาท่องโกกินยังไงเหมือนกินกับโจ๊กป่ะรับบท
น่าจะ
เส้นนุ่มนุ่มจริง
เขาต้มกระดูกแบบเน้นๆด้วยน้ำก็เลยนัวมากเดี๋ยวเรามาลองชิมนี่ดีกว่า
ปลาท่องโก ผมมีตั้งแต่เด็กอะกินปลาท่องโกจิ้มนมข้นแต่คุณไม่รู้ว่าที่จันทบุรีจิ้มอาจารย์
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
บอกว่าเข้ากันมากทุกวันนี้ก็ยังไม่เคยกินเลยเดี๋ยวเราต้องไปชิมนะ
จริงๆอุบลเขาอาจจะไม่ได้กินกันอย่างนี้นะแต่ว่าจุ่มไปปะ
เขาให้มาฮะ
ไม่ถาม
ท่องโกนี่คือใส่เข้าไปในก๋วยจั๊บได้เลยเหรอ
ได้อ๋อโอเคค่ะ
กินมานานแล้วด้วยสินะ
มันเข้ากันได้ไงอ่ะ
มาค่ะอันนี้คือก๋วยจั๊บกับปลาท่องโก
อร่อยอ่ะมึงอืมอืมปลาท่องโกกับอะไรก็อร่อย
อ้าวไม่ได้
ไม่อะไรคือใครใครคือคนคิดคิดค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 ้นเรื่องเนี้ยวิอร่อยแบบไม่น่าเชื่อน้อง
ไม่พี่หิวแหละน้องรู้สึกได้
นี่คือ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเขาโฆษณาแบบรถแห่อะ
ตอนนี้ทุกคนอาจจะคิดว่าแอดโฆษณาขึ้น
ไม่ค่ะเป็นรถแห่ขี่ผ่านเราเมื่อกี้กดจะคิดไม่ได้เหมือนกันงงเลยไม่รู้เริ่มงงเรื่องอะไรทุกคนนี่คือปลาท่องโกไข่แดงลวกแล้วก็น้ำซุปเข้มข้นมีหมูยออุ้ยอร่อยมาก
มันกินเยอะไม่ดีนะ
พี่เขินแล้วพี่อีกนิดก็คือ
คือ จะบอกว่าในใจกำลังคิดมุกปลาท่องโก
ปลาต้องโกยังมี
คู่ แล้วเมื่อไหร่หนูจะมีไข่นี่หรอ
เออปะ
ไม่ต้องเล่นก็ได้นะ
ฝืนฝืนบืนบืน
งงเลยไม่รู้เริ่มงงเรื่องอะไรคนโตเกียวโบราณเข็นผ่านหน้าร้านก๋วยจั๊บ
ก็เลยวิ่งมาซื้อฟิลแล้ววิ่งตามวิ่งตามรถไอติม
เอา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 
เฮ้ยทุกคนอันนี้คือโตเกียวโบราณ
ใช่กำลังงงอยู่ว่าทรงมันแปลก
ไม่เขาแค่หั่นไม่ใช่เหรอพี่เขาแค่พับ
ๆเหมือนโบเลยน้องกินอ่ะ
อืม เหมือนโตเกียวทั่วไปเลย <laughs> อร่อยแบบ แบบ
ปกติอ่ะ
แบบปกติใช่ขอบคุณนะ
เออ
ทุกคนที่นี่คือก๋วยจั๊บรสแซ่บเก้าเก้าใช่ปะที่นี่นะคะก็คือใส่หอมเจียวเหมือนกันแต่ว่าไม่มีปลาท่องโกะแล้วก็จริงๆถัดไปอีกอันนี้ก๋วยจั๊บเก้าเก้าถัดไปอีกมีแปดเก้าเก้า
คือมีโค้ดลับเลขเยอะมากดิฉันก็คือเลือกไม่ถูกแล้วทุกที่ก็คือเคลมว่าแบบ
เออสูตรต้นตำรับอันนี้เขาเคลมว่าสูตรต้นตำรับนะแต่ทุกคนคือแบบถ้วยใหญ่มากคืองงอ่ะ
ที่เทียบกับหน้าแล้วใหญ่จริงนะ
ก๋วยจั๊บเหรอ
ก๋วยจั๊บนี่แหละ ความใหญ่หน้าให้เยอะ
มีพิรุษนะ จะบอกว่าเส้นที่นี่เหมือนแยกไม่ออกเลยทุกคนคือหน้าตาเส้นเป็นเล็กๆแบบนี้เหมือนกันหมดแล้วก็แบบน่าจะเหนียวๆนุ่มๆ
คนอีสานก็จะเรียกว่าข้าวเปียกด้วยเหมือนกันหรือก๋วยจั๊บอุบลหรือก๋วยจั๊บยวนหรือก๋วยจั๊บเวียดนามนะจ๊ะ
เออรสชาติเหมือนกันเลย
ก็คือปากอะชา
ชาผงชู
จะบอกว่าเมย์กินก๋วยจั๊บยวนอันเนี้ยมาตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมแล้วก็คือที่คุณบ้านยาคือเขาจะกินใส่ผักแพรวกัน
แต่ว่าเวลาเมย์ออกมาข้างนอกอะเมย์จะไม่เจอที่ไหนแบบเสิร์ฟพร้อมผักแพรวเพิ่งมาเจอที่เนี่ย
คือจะบอกว่าผักแพรวอ่ะเป็นผักที่แบบมีกลิ่นเฉพาะตัวที่ใส่ไปเราก็จะรู้สึกแบบ
มันจะให้กลิ่นที่แบบมันมีกลิ่นหอมเฉพาะไม่รู้จะอธิบายไงมันจะเป็นกลิ่นแบบหอมๆแล้วเขาให้มะนาวด้วยดีมาก
ลองชิมกันนี้กันเพราะว่าเส้นนี้มีความแบบนี่ทุกคนจะมีความเป็นแบบใสๆ
อืม
อืม อืมอืม อืมอืมอืม
มันยังไงไหนเล่าเหตุการณ์
มันยังเคี้ยวไม่ได้มันหนึบมาก
ดื้อไหม
มันดื้อมาก
จะบอกว่ามาร้านนี้นะคะก็คือต้อง
สุ่มดวงนิดนึงเพราะว่าเบอร์ก็คือ search หาคือไม่มีคือ search map มาถึงแต่ว่าเขาอาจจะปิดเร็วหรือบางทีบางวันก็ไม่รู้แบบเปิดหรือปิดเราก็อาจจะโทรตามยากนิดนึงก็ใช้ดวงล้วนๆ มาแล้วค่ะอันนี้เป็นปากหม้อเจ้าดังคือปากหม้อโรบอทนะทุกคนก็คือเขาว่าว่า
คุณป้าเจ้าของร้านทำเร็วแบบเหมือน robot เลยทำเร็วมากแล้วก็แบบขายดีมาก
อืม อืมอร่อยอันนี้คือเราพักรอบจากก๋วยจั๊บอุบลเหรอ แถวนี้ปะอยู่ติดๆกันเลยปะ
ตรงนี้เลย ด้านซ้ายมือ
เอ้า ร้านนี้เลยเหรอโอเคไปเลยก๋วยจั๊บเยอะเหรอ โอเคไปฮะ มาแล้วนะคะทุกคนอันนี้ก็คือเป็นก๋วยจั๊บอุบลประเทืองเขาเคลมมาว่าเขาเป็นต้นตำรับไม่พอเป็นเจ้าเก่าอันนี้นะคะเส้นก๋วยจั๊บเป็นแบบที่เรากินกันมาแบบ อืมน้ำซุปมีความแบบเบาอ่ะ
นุ่มๆพอดีพอดี
ไม่รู้สึกว่าเส้นไม่ต่างกันมากหลายๆที่นะไม่ว่าอย่างที่บอกต้มนานต้มเร็วแบบต้มให้หนึบหรือต้มให้นุ่ม
ที่เหลือจะอยู่ที่น้ำซุปแหละเมย์ว่าน้ำซุปแบบชอบแบบไหนบางคนเขาอาจจะชอบแบบที่มันนัวนัวเข้มเข้มเข้มข้นอะไรอย่างเงี้ย
และนี่นะคะก็คือซาลาเปาสดอาจงเป็นอีกหนึ่งร้านดัง
จริงเราซื้อไว้กินกินติดรถว้าย
ทุกคน ไม่แต่พี่เขาชอบเป็นอย่างนี้ทุกคน
ไม่ดีไม่ใช่
เฮ้ยเฟตตี้เฟชชี่
ทุกคนนี่คือซาลาเปา สดนะครับรสชาติแบบในวัยเยาว์อ่ะอร่อยอร่อย อืม อร่อยอร่อยแบบอร่อยอ่ะเนี้ยจริงไส้เผือกอร่อยมากเลยอ่ะอืม ฟักทอง
เอาชิมหน่อย
ไม่ไม่สู้เผือกนมจีบแลดูเหมือนว่าแบบเป็นไส้คือคือกับหมูสับเลยอ่ะทุกคนแล้วก็ดูเป็นคำเล็กๆน่ารักน่ารัก เหมือนกันเลยเพราะมีน้ำเต้าหู้สดด้วย
กลมกล่อมตัดเลี่ยน
เรานั่งกินกลางแดดทำไมไม่รู้เราอยู่แบบ
วันนี้คือร้อนมากพี่เมย์ร้อนจริง
เอือดดิฉันขอเสนอภาษาใต้คำว่าเอือด ถึงแล้วนะคะทุกคนที่ Impression Sunrise คือจะบอกว่าเขาเป็นร้านคาเฟ่ร้านอาหารซึ่งสวยมากและน่ามีร้านตัดผมน่ารักมาก เอ่อตอนนี้นะคะเราจะไปแบบว่าพักหายใจหายคอแบบว่าห่างกันสักพักกับก๋วยจั๊บอุบล so เก๋ so chic so ปุ๊กปิ๊ก so น่ารักคือดีจังอ่ะ
เฮ้ยดีจริง
บรรยากาศดีน้องลองคิดดูว่าถ้าที่ไทยอ่ะอุณหภูมิสัก สิบห้าถึงยี่สิบ องศาตอนเนี้ย
แล้วปัจจุบัน feel like เท่าไหร่
Feel like ห้าสิบองศาดิฉันจะเป็นไก่ย่างแดดเดียวแล้วตอนนี้คือแบบเหนื่อยแบบร้อนมากเอือดมากแต่ว่าเดี๋ยวเราเข้าไปนั่งข้างในดีกว่า
Uh, let's fly away, just you and me. I need a little break from the city. It's been so long since we've been gone.
มันยังไง
อร่อย กินง่ายหอมชอบอันนี้อ่ะชอบบวยโซดาบวยบวยมะนาวโซดาเขาแบบเป็นน้ำผึ้ง พูดชื่อมาไม่มีน้ำผึ้งเลยบวยน้ำผึ้งมะนาวโซดาอาจจะไม่เชื่อนี่ของเมย์คนเดียวนะสองแก้ว กินดิบกับบวยโซดา ทุกคนเรามาแวะร้านอาหารอีสานร้านซาวนะคะเป็นอาหารอีสานแบบฟิวชั่น
ร้านนี้ก็คือเขาเน้นวัตถุดิบพื้นบ้านที่มีนะทุกคนแล้วก็แบบบรรยากาศเก๋มาก
เฮ้ย
เขาว่ากันว่าแมวดำจากขี้อ้อน
ไม่ไม่ดำนะ
ไม่ดำหรอ ไม่ดำ มาฮะทุกคนจะบอกว่าอาหารมาแล้วน่ากินมาก
โอ้ my god ไม่คิดว่าอาหารอีสานจะแบบว่าทำออกมาได้แบบดูแปลกหูแปลกตาขึ้นไปอีกขนาดนี้
น้ำลายแตก
น้ำลายไหล ปลาร้าดีมาก
ทุกคนไม่ได้เวอร์นะไม่ได้เวอร์เลยแต่อร่อยมาก
ปลาร้าเขาอร่อยอ่ะ
มันเหมือนตำผลไม้ป่ะ feel นั้นป่ะ
ลงตัวแบบงงไปเลยไปที่แตงโม แตงโมแตงโมแตงโมลูกโตโตหวานหวานรับประทานถูกอกถูกใจแตงโมติดตลามามาเฮแตงโมติดตลามามา อืม
ไม่สู้อ่ะดิ
คือไม่ใช่เขาไม่อร่อยนะ อร่อย แต่กินมะม่วงไปก่อน อันนี้เลยเฉยๆงงไหม
อันนี้ทุกคนเป็นเอ่อผัดไข่ใส่มดแดงใช่ปะไข่ผัดไข่มดแดง
เอ๊ะ
ไข่
พี่โย พี่โยชื่อเมนูเขาอะ
อืมอืมไข่มดแดงแบบเปาะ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 ในปากอ่ะเหรออันนี้แวะกินปลาปึงนะเราจะมาดูกันว่าใช่ปลาคังอย่างที่เราคาดการไว้หรือไม่
อืม
แม่นปลาบึกอีหลีปลาบึกชัว
กลิ่นมาเลยเหรอ
อืมทุกคนอีกเมนูหนึ่ง
เขาบอกว่าแบบพลาดไม่ได้เลยนะทุกคนนี่คือ เลเวลขั้นร้อยของก๋วยจั๊บเพราะนี่คือ
ตำก๋วยจั๊บอุบลจ้า คือเดาว่าน่าจะเป็นเส้นแบบก๋วยจั๊บทำเองนะคะเพราะว่าลักษณะเส้นไม่ได้แบบเป็นกลมๆอ่ะเป็นแบบแบนๆแล้วก็เหมือนแบบ
เส้นมีความขยุกขยือเหมือนแบบเหมือนหั่นเองทำเองนิดนึง
มีเลือดด้วย
อะไรที่ในก๋วยจั๊บมีในส้มตำก๋วยจั๊บก็มี
คือ feel like กินตำขนมจีนตำเส้นดองแดงอืมแต่เข้ากันนะมีอีกเมนูหนึ่งทุกคนเขาแนะนำเป็นขนมจีนปูนา
ขนมจีนได้ดิ
มันมากเอาลืมกินขนมจีนอ่ะปูนาอร่อยอ่ะ สุดยอดยอดเยี่ยมเยี่ยมยอด
ดีเลิศ
ดีเลิศประเสริฐคืออร่อยแบบ สุดลูกหูลูกตาอร่อยมาก
ยังไงคะงานข่าวจากภาคสนาม
ตอนนี้นะคะเรากำลังพาทุกคนมาเพิ่มคาเฟอีนให้กับเส้นเลือดนะทุกคน
นะเขาบอกว่าเขาเป็นอะไรพี่เมย์
Specialty Coffee for Special Person
เฮ้ย
กาแฟพิเศษเพื่อคนพิเศษจ้า
เอ้ยคนพิเศษเออเลือกกันเลือกคนพิเศษ
เพลงเหรอ
เพลงโฟร์มดไง
อยากเจอคนพิเศษนี่นี่คือพิเศษ
มองใครอะโทษนะน้ำแมสนะ
ไปกันเถอะไปลุย มาค่ะทุกคนจิบกาแฟอย่าเรียกว่าจิบเลยอันนี้ให้เรียกว่ายกซดคือเยอะมากสั่งมาสี่แก้วอันนี้ cold brew lemon นะคะร้านเท่มากทุกคนเท่จนทำตัวไม่ถูกอันนี้น่ากินอ่ะอันนี้เป็นกาแฟแอปเปิลนะคะทุกคน
แต่กาแฟแบบชั้นข้างบนแบบนิดหน่อยเท่านั้นนะ
เท่เนอะ
ดีอ่ะน้องชอบอ่ะ
เดี๋ยวขอเปลี่ยน mood แป๊บหนึ่ง แอปเปิลแบบมันจางๆไปนิดนึงอ่ะ
ไม่เราเป็นคนเข้มๆไง
เป็นคน cool ๆเข้มๆต้อง
เข้มๆนี่กาแฟเหรอ
อะไร
อะไรอ่ะ
กลิ่นตัวเหรอ อันนี้คือเสน่ห์อีสาน
อันนี้เป็นเหมือนแบบลาเต้อืมอันนี้อร่อยหอมหอมหอม
อันนี้ non coffee บ้างนะครับ อันนี้ชื่อเมนูว่าบอกกาว
เป็นเลมอนนะคะน้ำเลมอนแล้วก็มีแอปเปิล
อันนี้ก็อร่อย น้องสั่งนะ
ใช่ไม่มีอะไรเป็นของพี่เลย
ทำไมอ่ะนี่ไงเมย์สั่ง cold brew lemon รีวิวน้อยสุดเลยอ่ะ ชื่อของคนอื่นอร่อยกว่าเรา
มันมักจะเป็นอย่างนี้แหละพี่ชีวิตอะ
ใช่ไหมอ่ะ
อาหารหรืออะไรก็ตามของคนอื่นมักจะอร่อยกว่าของเราในเพื่อนร่วมโต๊ะอะแล้วไม่สั่งสองอย่างเลยคิดดูดิแต่ที่อื่นสั่งมาอย่างละหนึ่งแต่ของคนอื่นทำไมแบบ
กินผิดฝั่ง อันนี้เป็นเหมือนเป็น dirty นะคะ แต่เขาสกัดมาเป็นน้ำมันกาแฟ วิหอม
ถ้าแต่เขาดูขิงแล้วแบบเขาดูมีความสุขมากเลยนะ ดู happy มาก
ไม่แบ่งหรอกอามาชิมฮะ อืมอร่อย
อร่อยอ่ะ dirty อร่อย
แต่พอหมดเนี่ยพรุ่งนี้เจอกันก็คือนอน
คืนนี้ไม่ต้องนอน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เออ
ของใคร
ของเมย์ อยากกินหรือเปล่า
เนี่ยเราเราจะผอมเมื่อไหร่อ่ะ
เดี๋ยวอีกนิดก็คือ
ออปเปอร์เลี้ยงแถวหน้ากระดานมาเลย
ที่ฉันอ้วนเพราะฉันหยุดกินไม่ได้
พี่ทำหน้าเศร้าด้วย
หน้าน้องเศร้า
พี่นะแต่ว่าในขณะเดียวกัน
แต่ว่าแบบว่าเจ็บข้างใน
น้องเข้าใจความเจ็บปวดของพี่
Tempo, tempo, can you keep up with my tempo, tempo? Yeah, yeah.
ทุกคนที่อุบลนะคะขึ้นชื่อเรื่องอาหารเวียดนามมากเพราะงั้นนะคะ วันนี้เราก็เลยจะพามากินอาหารเวียดนามนะคะ คือร้านอากาเว่ทุกคนเป็นเวียดนาม cuisine and cafe นะคะเขาบอกว่าเป็นแบบว่าเวียดนามแบบร่วมสมัย modern หรือฟิวชั่นหรือสักอย่างเดี๋ยวไปลองดูกันร้านน่ารักมากเลยเป็นคาเฟ่ด้วย อันนี้น่ารักมากเลยทุกคน อันนี้คือข้าวจี่แต่ว่า
เสิร์ฟมาเป็นแบบวาฟเฟิลอืมแจ่วน้ำจิ้มแจ่วปลาร้า
อันนี้เป็นปากหม้อถ้วยทุกคนก็คือแบบเสิร์ฟมาเป็นปากหม้อจิ๋วๆแล้วก็เสิร์ฟมาเหมือนแบบหนึ่งถ้วย
ทั้งคำเลย
ใหญ่ ใหญ่ไปไหมอ่ะ อืมอร่อยมาก บีบมะนาวแล้วสดชื่นมากเลย หมดแล้ว ต่อไปชิมนี่ไหมขนมเบื้องเวียดนาม
มันยังไงมันเหมือนที่เคยกินไหม
มันไม่เคยกินเลยอันนี้เลยไม่รู้เหมือนเคยกินแต่ไม่ไม่กินไม่เคยกินอ่ะอืมอร่อย ก่อนจะไป main course ของเรานะคะขอมาต่อที่ก๋วยจั๊บเส้นปลา
มันเหมือนมันเหมือนยากิโซบะเลยอะ
ไม่ใช่ใช่ดูดีมากเลยอ่ะ
มันยังไงมันเปิดประสบการณ์เหรอ
อืม
เส้นปลานุ่มไม่คาวเลยแบบ กินง่ายอ่ะมันเบาอ่ะเพิ่งเคยกินเส้นปลาแบบนี้อร่อยมากลองเปิดประสบการณ์เวอร์
ไปสู่ main course ของเราค่ะทุกคนนี่คือแหนมเนืองจ้าแต่เป็นแหนมเนืองปลากายแหนมเนืองอ่ะความพิเศษของที่นี่ก็คือจะบอกว่าเมย์ตามหามานานแล้วเพิ่งเคยเจอที่เนี่ย
คือเขาใช้แป้งแบบเป็นแป้งกินสดเลยเป็นแป้งสดไม่ต้องแช่น้ำ
ก็กินอันนี้มันละลายในปากแบบมันกินง่ายมันไม่เหนียวมันไม่ได้เคี้ยวหนุบหนับแบบแบบที่เรากินมาแต่อ้อนแต่ออก สลัดมาแบบกุ้มกุ้มกิมกิม แล้วก็ห่อนะครับ อืม อร่อยอ่ะอร่อยมาก
ชอบอันไหนที่สุดชอบเมนูไหนที่สุด
จะบอกว่าชอบสุดคือเป็นก๋วยจั๊บเส้นปลาอร่อยมากแบบไม่อยากหยุดกินเลยแต่ว่าต้องหยุดเพราะว่าต้องกินอย่างอื่นด้วยอย่างนึงก็ดีปากหม้อก็ชอบแบบปากหม้อก็อร่อย ของดีเมืองอีสานนะฮะ ทุกคนคืออยู่กินมาทั้งวันตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มแล้วนะคะที่อุบลเงียบมากจะบอกว่าตอนนี้เมย์มาที่พักแล้วนะคะเพราะว่ามันมันดึกมากแล้วเรากลับขอนแก่นไม่ทันนะคะแล้วก็วันนี้นะคะพักที่เวลาวารินเพิ่งรู้ว่าตอนแรกว่าเขาเรียกคำคล้องแต่ว่าเพิ่งรู้กับพี่คนขับรถตู้นะคะว่าวารินอ่ะก็คืออำเภอหรือแบบเป็นโซนมาข้ามแม่น้ำมาจะเป็นอำเภอวารินดั่งเพลงสาววารินวันนี้ต้องกินน้ำตานะคะอุ้ย <coughs> ลูกคออ่ะมามามาเดี๋ยวเราไปเช็คอินที่พักกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวเข้าที่พักไปพักผ่อนกันจ้าถึงแล้วครับนี่คือห้องของเราน่ารักมากทุกคนมีขนาดแบบกระทัดรัดไปหาพร้อมแล้วสำหรับค่ำคืนนี้ที่วารินจ้ามาค่ะทุกคนค่ำคืนนี้เดี๋ยวเรามาบำรุงผิวเพราะวันนี้ไปลุยข้างนอกมาทั้งวันทุกคนร้อนมากอะไรมากจริงวันนี้ก็จะมาสหน้าอีกเช่นเคยนะคะด้วยนี่เลยทุกคนนี่คือ Nini Mask นะคะเดี๋ยวใช้ Nini Mask นี่แหละแล้วก็เขามีหลายสูตรมากเยอะเยอะจริงดิฉันก็ขนมาแบบเยอะมากแล้วก็อันนี้นะคะเป็นสูตรแบบเข้มข้นมากคือ ampoule mask วันนี้จะใช้เป็นเอานี้ละกันสีชมพูอันนี้เป็น brightening นะคะ and moisturizing อันนี้คือแบบเขาเป็นสูตรแบบเจ้มจนนะเข้มข้นมากทุกคนไว้แบบกู้ผิวแบบเร่งด่วน อันนี้อ่อนโยนต่อผิวนะทุกคนทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะสามารถไปดูได้ที่เว็บหรือว่าแอปของ Konvy นะคะจะบอกว่าเขามีสิ่งของ beauty ของไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เยอะมากไปช็อปกันได้เป็นไงทุกคนวันนี้อยู่กินเที่ยวกันทั้งหมดหลายร้านมากเลยอะมีแทบจะไม่ได้นับร้านเพราะว่าแบบเยอะมากคุยแล้วก็อยากรีวิวอุบลมากเลยอะคือจะบอกว่าอุบลอะเหมือนเคยมาเมื่อนานมากแล้วแต่ว่าไม่ได้มาเที่ยวมาทำธุระแล้วเมย์ก็กลับแล้วเมย์ก็จำได้ว่าเมย์ไม่ได้เที่ยวเลยเลยแล้วเลยไม่มีความทรงจำอะไรเกี่ยวกับที่อุบลเลยทุกคนแล้วก็พอมาครั้งเนี้ย Amazing มากคือของกินเยอะมากแล้วร้านอาหารแบบคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยดีมาก แล้วก็ตอนแรกนึกว่าใกล้ขอนแก่นมาก สรุปอู้สี่ร้อยกว่าโลอ่ะ ก็เลยนั่นแหละ ขับรถมาไม่ไหว เลยเช่ารถตู้มาแทนนะทุกคน งงมาก อุ้ยนั่นแหละนะทุกคน จริงๆเราคุยกันเยอะมากเลยนะเนี่ย อ่ะสิบห้านาทีผ่านไปนะ ฟูบ ว้าว ชุ่มฉ่ำ เวลาแบบมาร์กเสร็จนะคะ ก็จะเมย์ก็จะนวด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 ให้แบบซึมลงผิวหรือว่าปล่อยไว้ก็ได้นะทุกคน วันนี้นะคะก็ขอตัวลาไปแล้วหวังว่าทุกคนจะสนุกสนานนะคะ กับหนึ่งวันเต็มๆที่อุบลราชธานีนะคะ แล้วก็กินกี่ร้านเดี๋ยวมานับด้วยกันนะ เพราะว่านี่ก็ยังไม่นับเลยว่าตัวเองกินไปกี่ร้านนะคะ วันนี้นะคะเมย์ขอตัวไปแล้วนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ทริปหน้านะทุกคน ถ้ามีโอกาสได้ไปนี่ก็จะถ่าย vlog ให้ดูกันนะจ้าวันนี้ขอตัวไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ฝากกดกระดิ่งลิงๆหน่อย
ก็ใครชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบนะคะ อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะจ๊ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ